เราเข้ามาสกายวอล์กนี่นะ จะหันดอย สิบเอ็ด ดอย
โอ้สุดยอดครับ
ปานาปิปะเจ้ามีฤทธิตังพุทโธนะโมพุทธายะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดดอยตินะครับสกายวอล์กดอยตินะครับก็ได้นำนะครับ เหล่าบรรดาสาวงามนะครับ Miss Universe Thailand ลำพูนนะครับวันนี้มาเที่ยวที่สกายวอล์กดอยตินะครับน้องๆมาแล้วครับ ครับสวยน่ารักทุกคนครับ นะครับน้องๆ Miss Universe Thailand ลำพูนนะครับวันนี้สู้เต็มร้อยนะครับกับสกายวอล์กวัดดอยตินะครับไหวไหม
ทีม มิสยูนิเวิร์สลำพูนทำการแสดงค่ะ
ไปเลยครับมา ครับ อย่ามองข้างล่างนะครับมองข้างล่างนี่เสียววาบทันทีนะครับไม่ต้องมองนะฮะ
ไม่มองเลย
ไม่มองเลยนะฮะ
ไม่มอง
ไม่มองเลยสวยไหมคะ น้องโอปอลนะครับ
สวยมากเอาลูกๆไปด้วย
<laughs> น้องๆไม่กล้าไปแล้วครับเอาละ
น้องขาแข็งแล้ว
ขาแข็งแล้วนะครับอย่ามองครับอย่ามอง
มองข้างบนนะคะ
มองข้างบนนะครับ
รับตาเลยนะ
นะครับ
รับตาค่อยๆตี
ถ้าเราเข้ามาสกายวอล์กนี่นะ จะหันดอย สิบเอ็ด ดอย ซึ่งตรงกับวันเกิดครูบาเจ้าศรีวิชัย เกิดวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองสี่สองหนึ่ง หนึ่ง พระบาทดอยไซ สอง ดอยพระบาทตากผ้า สาม ดอยอินทนนท์ สี่ ดอยช้าง สันปะตอง ห้า ดอยคำ หก ดอยสุเทพ เจ็ด ดอยหลวงเจียงดาว แปด ดอยสะเก็ด ดอยนางแก้ว เก้า ดอยงม ดอยงมนั่นน่ะ สิบ ดอยขะม้อ สิบเอ็ด ดอยติ สิบเอ็ด ดอยอีดีว่าถ้าคนไทยช่องว่าสิบเอ็ดภู แล้วพึ่งก็มาติดครบสิบเอ็ดหางด้วย ครับ อืมสิบเอ็ดหางเลย ลำพูนนี่เป็นแผ่นดินเป็นแผ่นดินปู่ฤาษีมาก่อนถึงสร้างเปิดมาเชิดชูทดแทนคุณแผ่นดินเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้ว่าลำพูนเมืองปู่ฤาษีเขาถือว่าปู่ฤาษีเนี่ยเป็นแผ่นดินของเปิ่นพระนางจามนี่เป็นลูกของเปิ่น ลูกบุญธรรม วัดนี้ก็เก่าแก่ที่สุดเลย ทำให้ดูอยู่ให้เห็นความอิ่มบุญอิ่มตาอิ่มใจแล้วยิ้มออกไปจากวัดข้าพเจ้า ปีนี้มีสกายวอล์กเกิดขึ้นเขาต้องการจะเชิดชูครูบาเจ้าศรีวิชัยไปสู่บุคคลสำคัญของโลก ที่คนลำพูนกำลังรณรงค์จัดกิจกรรมเกี่ยวกับประวัติของครูบาเจ้าศรีวิชัย ครูบาเปิ่นไม่ได้ฮ้อนเลยเปิ่นเย็นฮะ พึ่งที่เปิ่นเป็นปริศนาธรรมหมดเลย อันนี้สร้างเพื่อเชิดชูทดแทนคุณแผ่นดินที่เปิ่นเอาคนล้านนาอยู่ในศีลกินในธรรม
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับเข้าสู่สกายวอล์กดอยติจังหวัดลำพูนนะครับผมแล้วก็โซนทั่วไปเป็นโซนร้านกาแฟที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวนะครับบรรยากาศก็แบบให้กลมกลืนกับสกายวอล์กนะครับแล้วก็ด้านข้างๆนะครับผมก็เวลาเรานั่งทีก็เป็นแบบบรรยากาศแล้วก็ด้านหลังก็จะเห็นมุมของสกายวอล์กครับผมครับผมครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราทีม Miss Universe Thailand ลำพูน สองพันยี่สิบสี่ อยู่ที่วัดดอยติจังหวัดลำพูนนะคะ ดิฉันนางสาวพันธิลาสีไม้ Miss Universe Thailand ลำพูน สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
นางสาวนภัสรายาวุฒิรองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand ลำพูนค่ะ นางสาวโชติกาจีนาทองค่ะ รองอันดับสอง Miss Universe Thailand ลำพูนค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวปันธิตาราชวัฒน์รองอันดับสาม Miss Universe Thailand ลำพูนค่ะ
นางสาวทัชชาปัญญาราชนะคะ รองอันดับสี่ Miss Universe Thailand ลำพูน สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
วันนี้เองเนาะแล้วเราก็ได้มี ส่วนในการมาร่วมกิจกรรม แล้วก็เป็นการโปรโมทของจังหวัดลำพูนนะวันนี้ด้วยนะคะ
ก็เมื่อกี้เตยได้ขึ้นไปบนสกายวอล์กแล้วรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย สูงมากแต่ไม่รู้สึกว่ากลัวเลยค่ะ ก็
ไม่กลัวเลย ไม่กลัวเลยจริงๆค่ะ นอกจากจะได้มาเที่ยวสกายวอล์กแล้วก็ยังได้มาไหว้ครูบาศรีวิชัยที่องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ว่าได้มาชมอะไรที่แบบไม่เคยมาเพราะหนูเพิ่งเพิ่งจะมาเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็มาเห็นวิวบรรยากาศสวยมาก
นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
เมื่อกี้มีคนขาอ่อนใคร
ใครไม่รู้ ใครเอ่ย
ค่ะ ใครขาอ่อนน้ำตาลตกนะคะแล้วก็มีคาเฟ่ชื่อว่าอะไรคะพี่กอด
สกายวิวนะคะ
อ่า
ซึ่งที่นี่ก็มีทั้งซาลาเปา มีทั้งน้ำ มีกาแฟ มีไอติมนะคะ
เขาก็บริการดีด้วย
ใช
ใช่ อยากบ่อกว่าไอติมอร่อยมากนะคะ
นะคะ
มีทั้งหมดสองรสชาติเนาะมีอะไรบ้างนะ
ใช่มีช็อกโกแลต มีวานิลา และมีอีกอันหนึ่ง two-tone สามารถกินได้ทั้งสองรสชาติเลยค่ะ
ทูโทน ถ้ามานี่น่าจะต้อง
มาที่นี่ได้อิ่มบุญ
กิน
อิ่มท้อง อิ่มใจด้วยค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ